อัสสลามุอะลัยกุมครับ ก็ใน อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาเปิดกันด้วยงานโรงเรียนท่าอิฐประจำปี สองห้าหกเก้า นะครับ ซึ่งผมก็มางานประจำปีทุกๆปีครับ เพราะว่าลูกๆทั้งสามคนเนี่ย เขาเรียนอยู่ที่นี่กันทั้งหมดเลย งานประจำปีที่นี่ของทุกๆปีครับ ก็เราก็จะมาดูบุตรหลานของเราทำกิจกรรมที่นี่ครับ รวมถึงเขาก็จะมีการจัดร้านค้าอาหารต่างๆ มากมายให้คนที่มาที่งานครับ จะบอกว่าถูกใจสายกินอย่างเรามากครับ บอกตรงๆ เลือกไม่ถูกเลยละลานตาไปหมด
นะครับที่ออกอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเรื่องหนังสือว่า คิดก็จะเป็นเรื่องของการ นะครับการที่เราจะละเว้นการคิดในเรื่องของการสะสมริสกีการสะสมปัจจัยยังชีพนะครับในโลกดุนยา นะครับการสะสมอะไรที่มันไม่ ประโยชน์ในทางโลกหน้านะครับซึ่งคิดหมายถึงเรายุติความคิดที่จะอยู่บนโลกนี้
ไม่
เป็นสงครามไหมคะ
ใช่
เป็นสัตว์พันธุ์ผสมไหมคะ
ไม่ใช่
ชื่อม้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแวะมาให้กำลังใจ ลูกๆหลังเวทีครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีในวันนี้
อ่ากินน้ำ ถือดีๆถือดีๆถือดี
ทุกคนเชื่อไหมว่าในบางครั้งที่เราก็รู้สึกเหนื่อยกับการที่เราต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เดินหน้าไปพร้อมๆกัน เพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยสักอย่างหนึ่ง ผมมองว่า มันก็เหนื่อยนะ แต่มันก็คุ้มค่ากับความสุขที่ได้รับมา แต่แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินชมงานกันบ้างครับ ก่อนที่ลูกๆจะได้ขึ้น ทีนี้ผมก็แวะมาสั่งซูชิร้านเด็ดร้านดังครับ ร้านประจำ มาทุกปีต้องกินทุกๆปีเลยร้านนี้
สง่างามเลยว่าที่ดินวะกัฟวัสดุอุปกรณ์วะกัฟรวมไปถึงมีพื้นที่จุดหนึ่งหน้าบริเวณนะครับสถานที่น้ำชานะครับเพื่อที่ให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการทำวะกัฟญาริยะห์อันจะเป็นผลบุญที่ไหลรินให้กับพวกเราทุกคนนะค ไปถึงนะครับประเทศโลกเลยพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับอยู่ในวัตถุประสงค์ของการจัดงานของเรา
มามาให้กำลังใจหลังเวทีครับกับลูกสาวคนที่สองที่เตรียมจะขึ้นเวทีครับอันนูต และน้องฟาน่า
ไปค่ะ เร็ว มานะ
นอกจากโซนอาหารแล้วครับเขาก็ยังมีโซนเสื้อผ้าของอ c เซสซอรี่ต่างๆรวมถึงของเล่นเด็กๆด้วยครับ วันนี้ลูกสาวคนเล็กก็อาสาที่จะพาชมงาน ที่โรงเรียนของเขาครับ เพราะลูกสาวคนที่สองอันนูตเขาเตรียมที่จะขึ้นเวทีอยู่หลังเวทีนะครับ
มาเดินพาไปเลยค่ะ บอลกันด้วย
และแล้วก็ถึงเวลาครับที่ ลูกสาวคนที่สองได้ขึ้นเวทีครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ครับ กับไลฟ์สไตล์ชีวิตในแต่ละวัน แล้วก็กิจกรรมต่างๆ คลิปหน้าถ้าผมมีอะไรพิเศษพิเศษหรือว่าน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะ มาพูดมาทำคลิปและนำเสนอกันฝากทุกๆคนติดตามช่องเล็กๆ Hameed Gallery ด้วยนะครับ บาย